มันเกาะกันอยู่เป็นก้อนนี่
เพิ่นเอาได้เบิดนี้ นี่
ปาด เบิ่งละพี่น้องนับกอไผ่ครับ นี่พี่น้อง เอาพี่ก่อนนะ
บ่เห็น
ดอกไงเลย จูมเดียว
ซ้ำกับปั่น
เห็ดมันปูพี่น้องหมู่หนึ่งเลยครับ สวัสดีนะครับผม
เฮ็ดผู้บักใหญ่
สวัสดีอยู่เทิงเขาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาไกลอีกแล้วครับขึ้นเขาสูงอีกแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ตามล่าหาเห็ดดานนะครับมื้อนี้เห็ดดานก็คือเห็ดไข่นั่นแหละครับ
เฮ็ดดานเฮ็ดดินนะคะพี่น้อง
นี่ก็เจอกันอยู่ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเก่าครับ เดี๋ยวกันลุ้นนำกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้เบิ่งพี่น้องเห็ด
ได้เฮ็ดหยังก็สิเอาเนาะ เฮ็ดดินเฮ็ดข้าวไข่พี่น้อง
เขาไข่มันเปื่อยไหมพี่น้องมันถือฝนเนาะนี่ไหม ถ้าจุ่มยังไงเลยอู้ยมึง
เหลือดอกเดียว
เหลือดอกเดียวให้เก็บ
ถือฝนบ่จึงเปื่อย
เป็นน้ำหยัง
มันจะจูม
ฝนตกเมื่อวานนี่มั่งครับนี่ดอยนี่ พอขึ้นมาเป็นเปียกๆครับ มื้อนี้ก็ออกจากบ้านมากแต่ว่าคันแจ้งเลยครับ เบิ่งแม่พี่น้อง ชูเห็ดไข่ไหม ถือเป็นหยังคือเปื่อยไปเลยเนาะ แปลกเว้ย เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆได้อครับผมมื้อนี้ก็มานำกันหลายคนอยู่ครับ เบิ่งพี่น้องเห็ดไข่หม่องนี้ย่างหลายเลยครับเน่าเบิดพี่น้องดู
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่บักใหญ่เลย
เป็นหมู่เลยครับหมู่ใหญ่เลยครับเห็ดไข่
10 ดอกพุ่นเลย มึงเอาบ่ได้
เอาบ่ได้เลยครับเน่า
แต่เสียดาย ก็สิเหลือกเอาตัวเอาได้เด้อพี่น้อง
ก็สิได้อยู่แล้ว
จุ่ม
เก็บเอาจุ่มๆมีคนยางมาบ่ไว้เนาะ
เขาบ่ลงมา
จนเน่า
บ่ว่า
เป็น 10ดอกพี่น้องเน่าเบิด
ตุ่มกันจริง
เบิ่ง
ๆก็สิเหลือกว่า
จีหน่อยๆก็หลาย จีเอาไว้นี่ได้จี
จุ่ม
นี่ดิดอกนี้ได้ครับ ได้อยู่หน้าดอกนี่
ได้อยู่มันแข็งถือฝน
ได้อยู่ มันถือฝนนำแหละ
ถือฝนบางคืนนี่มึง
หลายครับพี่น้อง
พี่น้องแต่เฮ็ดไฟ
เป็น 10ดอก มันเกาะกันอยู่เป็นก้อนนี่
เพิ่นเอาได้เบิดนี้ นี่ ได้หลายดอกได้นี่เนาะ พี่น้องตัวนี้เอาบ่ได้เด้อ
เอาทีมบักอย่างหลายตัวนี้ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เอาไว้นี้ พี่น้อง สอนเห็ดไข่บ่ พี่เอาพี่ก็ได้มั้งเถิง เห็ดไข่ ลายคักลายเนี่ยพี่น้อง
เสียดายตัวมันเน่าเนาะ
ตามาซองใบด้วยครับ
ถือฝน
นี่สิมีเห็ดไข่คายหรือเปล่าเรานี่ได้อยู่เลย ได้อยู่ได้
โอ้ยก็เปื่อยแห้งแท้
ถือฝนถ้าบ่ถือฝนนี่เห็ดสิงาม
เนี่ยนะ
ตัวนี้งาม ตัวนี้งามคักงามแน่
เอ้ยนี่ซ้ำนี่พ่อ
ตัวนี้งาม ดอกหนึ่ง ดีจีตัวคนหนึ่ง เอาทีมเป็น10เนาะ ถ้าบ่ทีมว่าเอาไปเป็นเชื้อในป่าเนี่ยแหละครับ น้องเนี่ยเห็นบ่เนาะครับบังใบใหม่บ่
มันบอก ต่ำ
ย่างไปเบิ่ง
เนาะ ดอนเฮ็ดไข่เพิ่นน่ะ
ดอก ไข่ หลายโพดหมู่บ้านที่พอดีเนาะ
หวานก็ดีเลย
เดียวเกือบเต็มตะกร้าเลยครับต้องเฮ็ดไข่นี่ใส่ จุ่มหนึ่ง
เอาเฮ็ดหน้าเหลบ่มีมุกนะ
โบ ไม่ดอกเดียว พี่น้องจุ่มงามเลย ยีดเห็ดไข่เนี่ยออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง ไปละ ปาด <laughs> เบิ่งละพี่น้องนับกอไผ่ครับ เบิ่งพี่น้อง เอาพี่ก่อนนะ
มาโดนเฮ็ดไข่เนาะพี่น้อง
โดนเห็ดไข่ จ้า
มันดอกซ้ำนี่แหละพี่น้องกำลังงาม หมู่วังหันมัน เฒ่าหลายผุดเนาะ
เถาสะแลเถาสลา
คันเอาเบิดนี่กูได้หลายดอก เบิ่งพี่น้อง รักให้ไป โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
ขายโลเท่าไหร่500บ่เฮ็ดไข่ ใส่อีก
โอ้ยบ่ปานนั้นดอก
เว้าเล่นเด้อครับโล500บ่ได้ก็ดี
มีแต่เห็ดไข่เลยพี่น้อง
หน่อไม้ก็หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้นี่ ลูกนี้ต้องแบกอย่างเดียวครับหน่อไม้ อันนั้นก็บ่แม่นคือกันบ่ดอกน้อยๆ
แม่น เก็บแบบไวๆเด้อค่ะมาน้ำเพิ่น
เพิ่นพามาครับผ่านเพิ่นพามาครับผม
มาน้ำเพิ่นเพิ่นฝ่าว ฝ่าวน้ำเพิ่นจูงมา
ย่างมาย่างมาอยู่มันเหยียบเอาเห็ด เห็ดไข่ เห็ดถือฝน เห็ดมาถือฝนนี่ฮะ
นี่อันนี้ตัวนี้
เห็ดหยัง เห็ดหลังขับไอ้นั่นเห็ดกอเขียว
ก็เขียว
ดอกยังไงพี่น้อง บอกผิดว่าเห็ดไข่พะนะพะนะ เลย
อืม
ไม่ใช่กระตาเห็ด กอ แอนอยู่นี่ต่ำๆรู้เห็ดไข่พี่น้อง
ขอพี่น้องขอเห็ดไข่อีกแล้วค่ะ
ดอกนี้เลยแล้ว
งามงามมึง เฮ้ย
เอาดอกนี้ใส่น้ำมัน
เป็นเห็ดไข่
จูเห็ดดิ
เอาบ่
เนียน
จุ่มหน่อยก็ถือฝนมึงเหี่ย
จุ่มใหญ่เนาะ ขาเห็ด
อันนี้มีแต่เห็ดไข่เลยพี่น้อง หลังเขียวปื้อปื้อพี่น้องเลย
จูมงามเนาะ
จุ่มเห็ดด่างเลยพี่น้อง
จูมน้อยๆก็มี
ไข่บ้านเฮา
ผึ่งเขาพี่น้องดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่เลย จูมเดียว
สำกับปั่น นี่ โกแดงไงพี่น้อง
เป็นยาเลยครับยาเห็ดตัวนี้เป็นยา
ยาเย็น
อันนี้เห็ดมันปูอยู่ไกลกันอู้ นี่ ครับมันปู มันปู ใส่กระตานี่ก็ได้เห็ดมันปูใส่กระตานี้ มันปู
มันอยู่ใส่
ไต่ไปไหม งามพี่น้อง ที่ดีไป เปื่อยว่าคือ โอ้โหเปื่อยเอาอะไร
สู้บ่สู้
ผู้สูงแฮงเด้อ
สู้ไม่สู้
เดี๋ยวสิย่างไปดอยพุทธนะครับปู้แน่เห็นบ่พี่น้องพุ่น พุ่นครับ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้สิกุน
ย่างลัด ป่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ความสูงความสั้นครับผม แต่ละคลิปนี้มีแต่ โหดๆเลยนะครับ <laughs> เมื่อคลิปเราก็จะเริ่มกดไลค์นะเด้อพี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอค่าเมื่อยเนี่ยขอ ค่าไลค์ <laughs> พี่น้องสูงคักสูงแน่เลยครับ เห็ดมันปูพี่น้องหมู่หนึ่งเลยครับ
คือในตาเนี่ยนะ
เทถิ่มไว้เครื่องหนึงย่านหมู่ว่าให้หลายกว่าหมู่
แต่แนวนายพรานถาตะเฮาเนาะ
ในพันค่าเอินมู
คนนำทางถาแต่ ผู้ตามนี้
คนแน่แดงจึ้งครึ่งอยู่ในตาเนี่ย
เอาอย่างนั้นเฮ็ดไอ้สีชมพู
ถุงมือ
นี่มื้อนี้มา ถือบ่อนเขาขึ้นเลี้ยวเด้อครับพี่น้องเพราะว่า
เทถิ่มไว้เครื่องหนึงย่านเขาว่าให้หลายกว่าหมู่
มันสิเป็นดอยเห็ดดานเนาะ
เขามาใส่
เออยัน
เขามาไต่ก่อนพี่น้องนางเอียนมาไต่ก่อน
หมูเสียใจแล้วเนาะ
เอียนแสน
คืออะไรนะคะ บ่เฮ็ดบานสามดอกนะขันไว้ <laughs> น้องนั้นน้องเองเนาะ
ไปเก็บเห็ดแดงมาเท่าไหร่ พอวังที่
นี่บางสิออกมา
พุ่มยานะ พุ่มยานบอก
จักแล้วเขาพอ
เขาเป็นด่านขึ้นไปเลยมันแต่มัน
พอสมควรพอสมควร
มองพุ่มยานไหม
ละเลียเฮ้ย <laughs> จะได้ละเลียติ
สะเดย <laughs>
เออ
ต่อไปตาเพิ่นสิไปต่อเท่านี้
ไปบ่
ไอ้รถเพิ่นสิไปต่อพี่เจิดสิไป
จับ
เกิดไปบ่ บ่ไหวอะเด้
ไปพักผ่อนเอา
สิเมียก่อนเด้ก็นั่งแอบ
เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านก็เด้อครับบัดทีนี้เพราะว่า มื้อนี้บ่ได้เอาเสบียงมาครับพี่น้อง บ่ได้เตรียมเสบียงมานำ มาแต่เช้าครับ เดี๋ยว บ่าวรถครับหัวหน้าเพิ่นสิขึ้นต่อแม่นบ่ เพิ่นสิลุยต่อ นี่ครับผู้เพิ่นนำทาง
บ่ยอมแพ้ง่าย
คนนำทางก็ท่าแต่ลูกน้องเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดติ เอิ้นแต่ลูกน้องเลยบ่ได้เก็บเห็ดจักเทื่อ
อันนี้เพิ่นสิไปต่อ
เออเพิ่นสิไปต่อครับบ่าวรถ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวให้ผ่านเพิ่นไปต่อครับเดี๋ยวโชคดีนะครับ
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเพิ่นสิลุยต่อครับผม
ไปกันอีก
<laughs> ทางนี้สิเข้าบ้านครับนี่ บ่จ้า
คือถอยเร็ว
สิเข้าบ้านแล้ว
เปิดขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อนแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม จุงกะจุงกะ จุงกะกุบกุบคะเนี่ย <laughs> แปลว่าหยังบุ